สวัสดีด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะเปิดสวมใส่ตัวละคร GL นะครับผม อันนี้คือค่า status หลักๆนะครับผม ถ้าดูไม่ทันก็ย้อนกลับมาดูนะครับผม ส่วนนี้จะเป็นของนะครับ เป็นชุดประดับอะไรเงี้ยนะครับ จะเป็นสร้อยงูแม็ก3ขีด16นะครับผม เป็นแหวนอเวก เราเป็นแหวนเทมปัสนะครับ อันนี้ แหวนที่พี่เบิร์ดเดย์ถ้าเกิดมันไม่มีใส่นะครับผม ผมจะใส่เป็นแหวนนี้นะครับ สลับกันนะครับผม เวลาลง DY นี่เป็นแหวน Ring of Fighter บวก10 หัวเป็นหัวคีเลท27 นะครับผม Extreme 2 DY ยังไม่ได้ใส่นะครับ ที่เล็งไว้ก็คือ DY 10 หมดเลยนะครับผมทั้งตัว อันนี้เป็นคอบวก10 นะครับผม PW เป็นคราฟจอเกาะ95 นะครับผม แล้วก็เป็น Sword M 4 คีดาเมจ8นะครับผม Extreme 1 DY 10 นะครับ คุมเป็นคุมมาเชเดียม 105 เลเวล 155 เข็มขัดเป็นขัดไฟเตอร์บวก13 นะครับผม ส่วนอาวุธเป็นคาร์แมนอาเชเดียมทั้งสองข้างนะครับผม เป็นคีย์38 นะครับผม Extreme 1 DY 10 ทั้งสองข้างเลยนะครับ ส่วนเสื้อเป็นเสื้อมาสเตอร์เมทิลนะครับผม บวก17 เป็นออฟแม็กคีนะครับผม Extreme 1 DY 10 เหมือนกันครับ ยังไม่ได้บูท แขนเป็นแขนมาสเตอร์เหมือนกันนะครับผม ออฟเป็นออฟแม็กแท็ก1โล Extreme 1 DY 10 นะครับ หูเป็นหูแวมไพร์บวก9นะครับผมทั้งสองข้าง หูข้างนี้เป็นหู แวมไพร์บวก9ชาออสบวก7นะครับผม อีกข้างเป็นหูบวก9ชาออสบวก8นะครับ ส่วนกำไลข้างนี้เป็นคี13เจาะเกาะนะครับผม เจาะ50และอีกข้างหนึ่งก็เป็นคี10 คี damage 10 attack 9เจาะ50นะครับ ส่วนเท้านี่เป็นเท้าลำลอง คี M11 บวก11นะครับผม ส่วน Effector ข้างนี้เป็นข้าง damage นะครับผม เป็น Attack บวก70 Maximum Defense เป็น105 เจาะเกาะบวก50 อันนี้ยังไม่ใช่ top นะครับ ส่วน charm นี่เป็น Amber บวก5นะครับผม อันนี้เป็น Effector ข้างกันนะครับผม ขนทองเป็นขนบวก13นะครับผม ทาริสเป็นทาริสบวก10แล้วก็เป็นขนดำที่เอาไว้ลงดันเป็นขนบวก11นะครับผม อันนี้คราวนี้มาดูสัตว์เลี้ยงกันนะครับผม สัตว์เลี้ยง ช่อง1ถึงช่อง10นะครับผม เลเวล1ถึงเลเวล10จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับ อันนี้ช่องที่11ถึง20นะครับผม อันนี้เป็นโดยรวมนะครับ คราวนี้มาดูเรื่อง costume นะครับผม อันนี้เป็น costume ชุดนะครับผม เป็น epic cri damage 5นะครับผม ส่วนข้างในเป็นเจาะคีเป็นเจาะ10 cri damage 8นะครับผม รูละ4ส่วนนี้เป็น
เลเซอร์สวัสดีค่ะ
ครับของ costume มอไซค์นะครับผม ก็เป็น craft epic cri damage เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น off defense 60รูละ3รูละ20นะครับ อันนี้เป็น costume ปีก ก็เป็น cri 3 damage reduction 20ส่วนคราฟปีกก็เป็น cri 7นะครับผม คราวนี้ก็มาดูเรื่อง merit กันนะครับผม merit ของผมยังทำไม่หมดนะครับผม จะมีแค่สายตีอย่างเดียวนะครับผม เพิ่งได้แค่นี้เองนะครับ ซึ่งกำลังทำอยู่ แล้วก็ต่อไปจะมาดู เป็น Overlord นะครับผม อันนี้ตอนนี้เลเวล47 นะครับ อันนี้เป็นข้าง Defense นะครับผม ที่ผมอาจจะเป็น Defense 5 Damage Reduction เลือด แต่จริงๆต่อไปมันก็อัพหมดแล้วครับ อันนี้เป็นข้างกันนะ เอ้ย ข้างตีนะครับผม ส่วนต่อไปเราจะมาดูเรื่อง rune ในตัวกันนะครับผม rune ที่ผมเรียน อันนี้เป็น rune ใหญ่นะครับ rune ใหญ่เป็น rune ลบ defense 100เป็น Sword Amp 10แล้วก็เป็น Attack บวก40นะครับ อันนี้เป็น rune heal level 1 heal 100อันนี้เป็น Add Damage 50นะครับ แล้วอันนี้เป็น heal level 2อันนี้เป็น rune ใหญ่นะครับผม อันนี้มาดู rune เล็กกันนะครับผม rune เล็กเป็น rune defense rune เล็ก อันแรกที่ผมใช้เป็น Party XP ตอนแรกเป็นเก็บวิวครับ ต่อไปเป็น Strength Damage Reduction แล้วก็เป็น EXP Attack Max Crit Rate Crit Damage แล้วก็เป็น Sword Amp นะครับผม แล้วก็เป็นดูด mana แล้วก็เป็น Defense HP แล้วก็ดูดเลือด Int Dex อันนี้เปอร์เซ็นต์ดูดเลือดนะครับผม อันนี้กันดาว Accuracy Crit Damage Level 2 MP MP ยังอัพไม่เต็ม เดี๋ยวไปอัพต่อ เดี๋ยวจะมีเป็น title ที่ผมใส่นะครับผม อันแรกก็จะเป็น title ตัวนี้ ส่วนอันที่สอง title ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ title ตัวนี้ เขาก็บอกนะครับว่า title ตัวนี้ได้มาจากอะไร อันนี้เลเวลรวมทั้ง ID ของผมอยู่ที่ 800 ถ้าขึ้นไป 1,000 1,200 1,400 มันก็จะเพิ่มกันมากกว่านี้นะครับผม เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตามเลเวลรวมใน ID เรานะครับ อันนี้ ยิ่งทำรวมมายิ่งดีครับผม ส่วนอันนี้ น่าจะเป็นของกิลมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด นี่ก็ค่า status รวมมาอีกที คลาสของผมยังไม่20นะครับ ไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ